มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมความงามของวัดหลวงพ่อโต มูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เมตตาบารมี หรือเรียกกันจนติดปากว่า วัดสรพงศ์ที่จังหวัดนครราชสีมา จากข่าวที่สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับวงการบันเทิงไทยเป็นอย่างมาก สำหรับการจากไปของคุณเอกสรพงษ์ชาตรี พระเอกตลอดกาลของเมืองไทย เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างช็อกและเป็นห่วง เพราะไม่ทราบข่าวนี้มาก่อน เพราะคุณเอกสรพงษ์ไม่อยากบอกใคร เพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง หลังจากที่มีข่าวดังกล่าวออกมา อุทยานมหาวิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เป็นไปด้วยความเงียบเหงา ประตูทางเข้าอุทยานมีแผงเหล็กปิดกั้น ไม่ให้รถทุกชนิดผ่านเข้าออก และไม่มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชม ก่อนหน้านี้ยังมีข่าวออกมาว่า เจ้าหน้าที่แผนกบริการนักท่องเที่ยวประจำเผยว่า ตั้งแต่มีสถานการณ์โรคระบาด นักท่องเที่ยวน้อยลง จนบางวันแทบไม่มีเลย พนักงานเดิมมี 200 กว่าคน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 30 คน เมื่อนักท่องเที่ยวมีน้อยลง งานก็น้อยลงเช่นเดียวกัน ผู้บริหารก็เลยเลิกจ้าง บางคนเคยรับเป็นเงินเดือน ก็เปลี่ยนเป็นจ่ายรายวัน วันละ 300 บาทและบางเดือนหากคุณสรพงศ์หรือคุณดวงเดือนไม่ได้มา เงินก็ไม่ได้ พนักงานลูกจ้างกล่าวว่าช่วงที่ไม่มีเงินซื้ออาหารกิน บางวันต้องถือคันเบ็ดไปตกปลาในบ่อหลังวัด เพื่อนำไปทำอาหารแบ่งกันกิน ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เพราะไม่มีเงินซื้อ สำหรับวัดหลวงพ่อโตตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ บ้านโนนกุ่ม ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นอกจากคุณเอกสรพงศ์จะเป็นศิลปินดาราที่เป็นพระเอกตลอดกาลขวัญใจชาวไทยแล้ว ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เมตตาบารมี ที่หลายคนเรียกขานกันว่า วัดสรพงศ์ได้ริเริ่มและรวบรวมพลังศรัทธา ดำเนินการสร้างสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ปี 2550 ภายในมหาวิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ได้ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อโต สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หรือเรียกกันว่าหลวงปู่โต เป็นรูปหล่อทองเหลือง หน้าตักกว้าง 8 เมตร 1 นิ้ว ความสูง 13 เมตร และน้ำหนัก 61 ตัน คุณสรพงศ์เคยบอกไว้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นมูลนิธิไม่ใช่วัด แต่คนทั่วไปจะเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆว่าวัดหลวงพ่อโตหรือหลวงปู่โต ขณะเดียวกันสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาได้ระบุถึงวัดสรพงศ์ไว้ว่าชื่อวัดโนนกุ่มหรือวัดหลวงพ่อโตอยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ 42 กิโลเมตร บริเวณสถานที่แห่งนี้มีโรงทานที่สามารถแวะเข้าไปรับประทานอาหารได้ ก่อนหน้านี้คุณเอกสรพงศ์ได้เดินทางมาอยู่ที่นี่ประจำเพื่อคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวและแฟนคลับที่มาร่วมทำบุญ นอกจากนี้ยังได้ริเริ่มสร้างพระนอนพระพุทธเมตตามหาโลกนาถได้จัดพิธีสร้างฐานตั้งเศียรพระนอนเมื่อปีพ.ศ. 2562 และนอกจากจะได้สักการะขอพรหลวงพ่อโตแล้วยังได้สัมผัสกับสิ่งก่อสร้างที่งดงามและสวนหย่อมที่ตกแต่งไว้อย่างเป็นระเบียบเขียวขจีสบายตาในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสายจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่งดงามในจังหวัดนครราชสีมา นอกจากจะเป็นพระเอกตลอดกาลขวัญใจคนไทย ยังเป็นพระเอกใจบุญ ถึงแม้จะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผลงานการแสดงและความดีของเขาจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไป ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ